เอาสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับอ่ะตอนนี้ก็มาแวะทีมงานนาเกตวัฒนานะครับ นี่ก็ผมเข้ามาที่บอดีว่าไม่ได้มา สัปดาห์กว่าก็เลยแวะเข้ามาสักหน่อยพอดีว่าผ่านทางมาแล้ว จะไปกินเหนียว อ่าพอดีว่าโดนงานแต่งครับ จะไปกิน ก็เลยผ่านทางเข้ามาก่อนอ่านี่ก็มาปุ๊บเห็นแกจอดผมนึกว่าพักเที่ยงครับพอถามในหัวคนขับเมื่อกี้ว่ารถเสียนะครับพี่ใหญ่ ไม่ ไม่รู้ว่าเสียอะไร คนขับก็ไม่รู้เหมือนกันเมื่อกี้คนขับ สิบล้อ ก็มาดูก่อนครับ คร่าวๆครับแม่เป็นตัวใหญ่จริงๆแม่ โอ้นกสภาพนี้เลยนะครับแม่ ตายในหน้าที่เลยนะครับแม่ ยังเต็มอุ้มอยู่เลยครับแม่มงกีนี่ใหญ่จริงๆครับผมก็ โอ้โห ดูกระบอกสักก่อนครับแม่ ตกนี่คือว่าตายเลยนะครับกระบอกนี่ อืม โอ้โห ยังเต็มอุ้มครับ แม่ ดูครับสายโอ้โหใหญ่จริงๆครับ อืมสองร้อยนี่ต่างกัน เกือบหนึ่งเลย อืม อืมภายในครับอืม รถตามสภาพครับอ่ะภายในก็จะหายไปบ้างครับ อืม อืม ซัมซุงซัมซุง แต่ว่าแอร์มีครับเห็นแกปิดประตูทำงานเมื่อก่อน ทั้งหมดก็มีหกคันครับเห็น เอฟ ซี บอก หัวคอปเตอร์ แม่มันแกใหญ่จริงๆ เฮนด็อกนะครับแม่ปั๊ม ของซัมซุงเป็นเฮนด็อก แม่ใส่กรองแคกเลย โอ้โหใหญ่มากเลยครับดูฐานครับแม่ สุดยอดสุดยอด ไม่ carrier แกนี่ใหญ่มากเลยสองตัว roller ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดตัวนะครับหายไปตัวหนึ่ง อืมใหญ่จริงครับ roller แก ตอนนี้ผมก็ขึ้นข้างบนครับมาดู ระบบแกนะครับนี่สายแพร แพรควบคุม control นะครับนี่ โอ้เป็นปั๊มแบบนี้ครับ อืมนี่ก็เป็นสาย โอ้ใหญ่มากเลย นี่นี่ก็ ใบพัดแอร์นะครับ dryer คอมแกตั้งตรงไหนครับน่าจะ หลังเครื่องนี้ครับอ่านี่ครับ ไม่เป็นเครื่องหกสูบ ไม่รู้แกใช้เครื่องอะไรอันนี้ครับแบบนี้ใครรู้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับเครื่องอันนี้ผมก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน อืม ไม่ หม้อก็ใหญ่ ดูครับ เหมือนแท็กเตอร์เลยหม้อแก อืมกรองก็อย่างนี้ก็ใหญ่เหมือนกัน อ่านี่คือ อ่า detail ครับที่แปะไว้นี่ เอส อี สามห้าศูนย์ แอล ซี อืม อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมก็จะก็จบการถ่ายเพียงเท่านี้ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยว ถ้าแกซ่อมเสร็จเดี๋ยววันหลัง จะมาแวะแอปต้องมีอีกสักคลิปหนึ่งครับอ่ะพี่ใหญ่คันนี้ คุณทวดของเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ